ครับก็เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรแล้วก็ท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับแล้วก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ขอโทษผมได้ไปขอโทษน้องเขาแล้วนะครับ ตั้งแต่ไปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าติดต่อน้องเขาไม่ได้เพราะว่าน้องเขาเลิกงานแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันโพสต์ที่หน้าเฟซผมผมก็เลยต้องออกมายอมรับผิด นะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปขอโทษน้องเขาแล้วคุยกันแล้วลอมชอมแล้วเข้าใจกันดีแล้วครับก็ในในส่วนนี้ก็ขอ
เรียนแจ้งไปยังเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
เอ่อขอโทษท่าน สื่อมวลชนขอโทษทางสังคมแล้วก็
กไก่จจาน
กราบขอโทษท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านนายกแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับ
หนึ่งสี่ศูนย์เก้ายโสธร และรถยนต์หมายเลขทะเบียน สี่กไก่สเสือ
มันเป็นการ ปฏิบัติที่แบบไม่ตั้งใจพลั้งเผลอไปนิดเดียวเองนะครับก็แค่นี้ครับ
หกศูนย์สองศูนย์ กรุงเทพมหานคร กรุณาตรวจสอบทะเบียนรถของท่านด้วย
เห็นเห็นว่ามีการแจ้งความเนี่ยเรามีข้อตกลงกันอย่างไร
เนื่องจากรถยนต์ของท่านจอดขวางทางจราจร
ผู้ผู้ผู้เสียหายเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ที่คุยกันก็คือตอนแรกนัดกันว่าบ่ายโมงจะไปคุยกัน จะไปคุยกันหมายถึงว่าจะไปตกลงกันเรื่องในเรื่องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย พอดีท่านนายอำเภอประสานไปว่าท่านผู้ว่าเรียกผมก็เลยเลื่อนเวลาน้องเข้าไปก่อนก็เลยเข้าเข้ามาที่จังหวัดก่อน
เรียนแจ้งไปยังท่านเจ้าของรถยนต์
ครับ
ทางทางน้องเขาไปแจ้งความไว้นี่เขาถอนความหรือยัง
หมายเลขทะเบียน กไก่จจาน
ก็ยังไม่ถอนครับเพราะว่ารอรอให้ไปไกล่เกลี่ยคุยกันในเรื่องของ
หนึ่งสี่ศูนย์เก้ายโสธร และรถยนต์หมายเลขทะเบียน สี่กไก่สเสือ
ค่าเสียหายอะไรต่างๆก่อน ครับ
หกศูนย์สองศูนย์
ยโสธรเมื่อวาน แล้วผมกลับออกไปเพื่อนโทรมาบอกว่าโพสต์นี้ขึ้นหน้าเฟซผม ถึงผมไม่ได้โพสต์มันขึ้นหน้าเพจผมผมก็ต้องยอมรับผมก็ต้องออกมายอมรับเพราะว่ามันขึ้นหน้าเพจผมแล้วก็ขึ้นชื่อผมขึ้นเฟซผมผมก็ต้องออกมายอมรับถึงผมไม่ได้โพสต์แต่ว่ามันขึ้นชื่อผมใช่ไหมครับผมก็ต้องออกมายอมรับตรงนี้ครับ
เอ๊ะถ้าไม่ได้โพสต์นี่มันขึ้นหน้าตัวเองได้ยังไง ข้อเท็จจริงมัน
ก็โทรโทรศัพท์หายใช่ไหมครับโทรศัพท์หายปุ๊บแล้วโทรศัพท์มันจะล็อก login เฟซบุ๊กผมจะ login รหัส Facebook ไว้โดยอัตโนมัติเพราะว่าไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเลยของผมนะครับ คนที่เก็บได้เขาไปเปิดขึ้นมามันก็ขึ้นเฟซผมแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนอีกอย่างหนึ่งเวลาผมไปบรรยายในเรื่องของระบบบัญชีของท้องถิ่นอย่างเงี้ยผมจะให้รหัสเฟซกับ อีเมล password นะครับเข้า Facebook ผมทุกคนที่ไปฟังบรรยายผมเพราะว่าตรงนั้นจะมีงานของผมที่ส่งให้กับ เขาจะเข้าไปดูงานของผมตรงนั้นในเรื่องของการบรรยายเขาก็เลยผมก็เลยคิดว่ามันมันอาจจะเป็น หนึ่งตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สองในเรื่องของโทรศัพท์หายหรือเปล่า นะครับ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้
ตอนนี้โทรศัพท์ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามันหายไปแจ้งความไปแล้วว่าโทรศัพท์หายมีการ โพสเฟซ
ก็ยังยืนยันใช่ไหมครับว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความด้วยตัวเอง
ครับ
ในในกรณีนี้นะครับในกรณี Facebook เนี่ย ส่วนมากจะเป็น password ใครหรือแม้ในกระทั่งในโทรศัพท์เนี่ยใครเข้ามาก็ต้องมีการล็อกอยู่แล้วนะครับ
ก็ก็หมายความว่าเราเรายังไม่ยอมรับว่าเราต้องโพสต์เองใช่ไหมครับ
ถึงณณวินาทีนี้ผมก็ออกมายอมรับผิดแล้วเพราะว่ามันขึ้นเฟซมันขึ้นเพจหน้าเพจผมครับเพราะว่ามันขึ้นหน้าเพจผมมันขึ้นเฟซบุ๊กผมถึงผมไม่ได้โพสต์เองแต่ผมก็ออกมายอมรับตรงนี้นะครับ
มีอะไรอยากจะบอกสื่อไหมคะในเรื่องกรณีโพสต์ทางโซเชียล
แต่ว่าคุณไม่อยากจบ
จบก็ให้มันจบไป ถ้า
ขออภัยด้วยแล้วเนี่ย
สื่อเขาไปตามอีก
ไม่ตามแน่ผมบอกตรงเลยเพราะว่าในเมื่อคุณยืนยันตรงนี้ผมก็ตาม ผมตามผมก็จอบไปที่เฟซคุณหาคนโพสต์ให้มันเจอ
ตามมือโพสต์ ไม่โพสต์อันนี้เรารู้อยู่ในใจเรา
ได้
แต่ว่าสังคมเนี่ยเขา ไม่ได้
ด้วยกัน
ไม่ได้คิดตามเราไงเราก็เราก็
นี่นี่นี่นั่งด้วยกัน สัมภาษณ์คนในหลัก
ยอมรับว่าโพสต์เองเลย
เออ
คือตอนนี้ก็ต้อง
ถ้าถ้าไม่ยอมรับสื่อเขาจะตามโพสต์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนที่มัน ถูกต้องนะครับ จะได้จบ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ยอมรับ นั่นนะ
ใครรูปนี้ใครถ่าย